เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้อยู่ช่องภูมิเกมมิ่งนะครับ อ่า วันนี้ผมก็จะมาสอนทำไปทางด้านของหมัดซุป V.2 กันนะครับ อ่า ขั้นแรกนะครับ ให้เรามา อ่า เป็นทางด้านของ อ่า ด้านด้านหลังที่แบบที่ฟาร์มเวลหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่า พอเรามาถึงจุดฟาร์มตรงนี้นะ มันจะอยู่ตรงเกาะเต่านะ เดี๋ยวผมเดินให้ดู อ่า มันจะอยู่ทางด้านของตรงนี้ก็ตรงไปจะเป็นแมนชั่นนะ อ่าเดี๋ยวผมวิ่งไปให้ดู อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นแมนชั่นนะครับ สมมุติเราจะแมนชั่นมาเราวิ่งตามผมมาเลยนะครับ อ่า ผมมาหามาซุปที่สองนะครับ อ่า ขึ้นมาตรงนี้ อ่า วิ่งตามเส้นทางมานะครับ อย่าหลงนะ เราวิ่งมาที่บ้านเลยนะครับ อ่า แล้วก็กระโดดขึ้นไป ก็จะเจอต้นไม้ตรงนี้นะ ไม่ใช่ต้นนั้นนะ ต้นนี้นะ อ่า จะอยู่ใกล้ๆตรงนี้เลยนะ อ่า ให้เราตามผมมาเลยนะ อ่า ทุกคนนะ หาตรงปีบตรงนี้นะ คือตรงนี้นะ อ่า ปิด อ่า จะมีรูทางเข้านะครับให้เรากระโดด อ่า พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเข้าเลยนะ อ่า ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดทำ V.2 นะครับ อ่า ให้เราคุยกับเขานะ คือเหมือนเขาจะบอกว่า ยี่สิบ fish tail ยี่สิบ magma or สิบ dragon เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ เหมือนเป็นให้ทำภารกิจอะไรสักอย่างนะ อ่า เดี๋ยวถ้าผมรู้ก็จะมาบอกอีกทีนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนผมจะยังไม่รู้นะ เดี๋ยวผมลองใช้แปลภาษาแปลดูก่อนนะ อ่านึงนะครับ ขออนุญาตแปลแป๊บนึงนะครับ อ่า ขออนุญาตเข้าแปลภาษาแป๊บนึงนะเขาแปลอะไร มันเหมือนเขาให้ปลาอะไรอะ ผมจะให้ดูแปลแปลก่อน อ่าเปิดแปล อ่า เขาบอกว่าให้เราอ่ะเอาหางปลายี่สิบตัว แล้วก็แร่แมกมายี่สิบตัว แล้วก็ เหมือนเป็น มังกรเหรอ มังกรสิบตัว แล้วก็ตาช่างและ สิบแมสติกดอบ มันเขาให้ตามหานะครับ เอาหางปลาแล้วก็ มาให้ยี่สิบตัว แล้วก็แร่แมกมาแร่แมกมายี่สิบ เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนะครับ อ่า ก็เหมือนเขาจะให้หาของนะครับ ผมดูก่อน เกมเป็นชันดาวอีกแล้วเหรอ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่า เป็น ทางด้านของอ๋ออันนี้ไงนี่เหมือนเขาจะให้เราหานะครับ อันนี้ก็คือ fish นะครับ คือปลานะครับ อ่า นี่คือปลา ให้เราหาปลาคือ อันนี้ยี่สิบอัน อ่า แล้วก็ แอค แอคคืออะไร เขาจะหาอะไรสักอย่างนะครับ อ่า นี้ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้ก็แล้วนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บ